คุณแม่ผั่น ศรีจักร เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2481 ที่บ้านหนองงอก ตำบลโดด อำเภออุทุมพรพิสัย ปัจจุบันคือ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ คุณแม่ผั่น ศรีจักร เป็นบุตรของคุณพ่อวันดี คุณแม่จันทร ศรีละพรหม มีพี่น้องจำนวน5 คนดังนี้ 1. แม่บุญกล้าเกิด เสียชีวิตแล้ว 2. แม่ศรีศรีชารัตน์ เสียชีวิตแล้ว 3. แม่มีศรีมา เสียชีวิตแล้ว 4. พ่อทองศรีละพรหม เสียชีวิตแล้ว 5. คุณแม่ผั่น ศรีจักร ผู้วายชน ด้านการศึกษา คุณแม่ผั่น ศรีจักร จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หลังจากนั้นได้ออกจากโรงเรียนมาช่วยพ่อแม่ทำนา ชีวิตการครองเรือน ครั้นเมื่อคุณแม่อายุได้ 17 ปี ได้สมรสกับคุณพ่อปั่นศรีจักร มีบุตรธิดาด้วยกัน6 คน ดังนี้ 1. นางบัวสอนศรีจักร 2. นางสาวทองใบศรีจักร 3. นางละไมนวลสิริ 4. นางทองใสสุรมิตร 5. นางอุไรวรรณพรหมพันใจ และ 6. พระอาจารย์เลอศักดิ์วราสโพ คุณแม่ผั่น ศรีจักร ท่านเป็นคนที่มีอุปนิสัยดี เรียบร้อย พูดจาไพเราะ เป็นผู้ที่มีความประพฤติดีมีคุณธรรม วางตนเหมาะสม เป็นที่เชื่อถือ ไว้วางใจ และเป็นที่เคารพนับถือ รักใคร่ ของญาติมิตร ทั้งใกล้และไกล คุณแม่เป็นคนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อญาติพี่น้อง และบุคคลทั่วไป คุณแม่ผั่น ศรีจักร เป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านการอบรมเลี้ยงดูบุตรหลาน ท่านเป็นคนที่มีความวิริยะอุตสาหะ มีความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบอาชีพ เพื่อเลี้ยงดูครอบครัว ในด้านของการเป็นพุทธศาสนิกชน นอกจากจะปฏิบัติตน อยู่ในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดแล้ว ท่านยังมีจิตเป็นกุศล ในด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ท่านจะใส่บาตรทุกเช้า เข้าวัดปฏิบัติธรรมทุกวันพระ อย่างสม่ำเสมอ ประวัติด้านการเจ็บป่วย ปีพ.ศ. 2561 ตาของแม่เป็นต้อหิน ต้องได้เข้ารับการรักษา เพื่อผ่าตัดดวงตา ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ จังหวัดขอนแก่น แต่เนื่องด้วยตาของแม่ เป็นต้อหินที่รุนแรง ประกอบกับ อายุของแม่ก็มากแล้ว ทำให้การผ่าตัดดวงตาไม่เป็นผล ส่งผลให้ดวงตาทั้งสองข้างของแม่ มองไม่เห็น ปีพ.ศ. 2562 แม่มีอาการป่วยด้วยโรคกระดูกพรุน ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนางรองเรื่อยมา อาการของคุณแม่ก็ทรงตัวมาตลอด แต่เนื่องด้วยวัยชรา แม่สามารถลุกได้แต่เดินไม่ได้ ทำให้แม่ เป็นผู้ป่วยติดเตียง ลูกหลานต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ด้วยเหตุผลนี้เอง ทำให้พระอาจารย์เลอศักดิ์วราสโพ ได้จุดความคิด อยากหาเตียงผู้ป่วย มาให้แม่นอน เพื่อพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ง่ายต่อการดูแลของลูกหลาน จึงทำให้เกิดโครงการอัมพวันเตียงปันสุข และแม่ของพระอาจารย์เลอศักดิ์ ก็เป็นผู้ป่วยรายแรก ที่ได้ยืมใช้เตียงอัมพวันปันสุข ตั้งแต่ปลายปี 2563 จนมาถึงปัจจุบัน และเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 อาการของแม่ก็ปกติ เหมือนเช่นในทุกๆวัน แต่เมื่อแม่ทราบข่าวว่า ลูกสาว ต้องเข้าโรงพยาบาล แม่ก็เกิดอาการช็อก ตกใจ ทำให้อาการป่วยที่แม่ป่วยอยู่แล้ว ทรุดลงอย่างกระทันหัน แม่ไม่สามารถลุกได้ และแม่หายใจเหนื่อยแรง พระอาจารย์เลอศักดิ์ได้นำเครื่องผลิตออกซิเจนให้แม่ใช้ เพื่อช่วยให้แม่หายใจได้สะดวกขึ้น ลูกหลานได้ให้การดูแลอย่างใกล้ชิด ญาติพี่น้องทั้งบ้านใกล้บ้านไกล รวมถึงพระเถรานุเถระ เจ้าคณะอำเภอนางรอง พร้อมด้วยคณะสงฆ์ เมื่อทราบข่าวว่าแม่ไม่สบาย มีอาการทรุดหนัก ต่างก็มาเยี่ยม ถามข่าวอาการของแม่มาตลอด จนวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 เวลาเที่ยงคืน 45 นาที แม่ได้ขอดอกไม้จากลูกๆทุกคน แม่ร่ำลาลูกด้วยวาจา แม่ขอลาลูกทุกๆคน แม่บอกว่า พ่อมารับแม่แล้ว แม่จับชายจีวรไปกับพระสองรูป จากนั้น เวลา 5 นาฬิกา แม่ก็ได้ขอดอกไม้จากลูกๆอีกครั้ง เพื่อนำไปขอขมาภูมิเจ้าที่ เพื่อเวลาแม่หมดลมหายใจ แม่จะได้ไปอย่างสงบ ไม่มีอะไรมาขัดขวางการเดินทางของแม่ จากนั้นวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 แม่ร่ำลาลูกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แม่ปฏิเสธการใช้เครื่องผลิตออกซิเจน แม่ปฏิเสธอาหารและน้ำดื่ม ด้วยความห่วงใย กลัวว่าแม่จะทรมาน ลูกและญาติญาติได้ร่วมกันสวดมนต์และภาวนาจิต แม่ก็ได้บอกกับลูกว่า แม่ก็ได้สวดมนต์และภาวนาอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน จนวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 พระอาจารย์เลอศักดิ์ได้กลิ่นหอมของดอกสเลเต ดอกไม้โบราณประจำตัวย่า ที่ย่าชอบใช้ทัดหูอยู่ตลอด หลังจากนั้นพี่สาวได้มาบอกว่า แม่หายใจแผ่วเบามาก ทุกๆคนจึงรีบร่วมกันสวดบทพุทธคุณเพื่อส่งแม่ และแม่ผั่นศรีจักรก็ค่อยจากไปด้วยอาการสงบ เวลา 19:49 น.สิริอายุได้ 86 ปี อกุศลกรรมใด ที่เป็นกรรมไม่ดี ที่คุณแม่ผั่นศรีจักร ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่คุณแม่ผั่นศรีจักรด้วยเทอญ กุศลกรรมใด ที่เป็นคุณงามความดี ที่คุณแม่ผั่นศรีจักร ได้ทำไว้ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ขอได้โปรดมาเป็นพลัง อำนวยผลดลบันดาลส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ผั่นศรีจักร ให้ไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ด้วยเทอญ
แสนโศกา เมื่อมารดา จำลาจาก ความตายพราก แม่ไป อะไร หา สุดเหนียวรั้งช่างอาดูล แม่จากลา ส่งมารดาสู่แดนสวง สุด อาลัย ยามมีแม่ลูกมีรัก มีความสุข ยามมีแม่อันความทุกข์ มาลาย หาย ยามมีแม่ความโศกตรม นั้นผ่อนคลาย แสนเสียดายคืนวัน ที่ผ่าน มา รักคุณแม่ยิ่งใหญ่ หา ใดเทียบ มิอาจเปรียบด้วยสิ่งใด ในไตร ลา ลู กจักขอ น้อมนำบุญ ที่สร้างมา อุทิศแด่แม่ผั่น ศรีจักร ทั่วหน้า กัน ขอ อำนาจบุญญาฤทธิ์ อันศักดิ์สิทธิ์ บันดาลฤทธิ์ให้แม่ จงสุข สัน บังเกิดใหม่ ในแดนสวง ปวงเทวัน เสวยสุข ทุกคืนวัน นิรันดร์ เทอญ
แม่ผั่น ศรีจักกุหลาบหลวงดังดวงตะวันดับฟ้ามืดลงแต่คุณงามความดีจากมันคง ลูกหลานอะไรหา คำหนึ่ง ถึงเสมอ เลี้ยงดูลูกด้วยความรักความเมตตา อบสั่งสอนมาจนเติบโตใหญ่ได้เป็นคนเสียสละทุกสิ่งอย่างไม่เคยบ่น พระคุณแม่ผั่น ศรีจักลูกจดจำ จากไปแล้วเหลือไว้แต่ความทรงจำ คุณงามความดีนำลูกหลานดำเนิน จะน้อมนำคำสอนมาปฏิบัติเพื่อตอบแทนพระคุณแม่ที่เลี้ยงดู มา